แม่เงินน้อย แต่อยากให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่เป็นแม่ที่มีฐานะอยู่ประมาณนึงและมีความรู้สึกว่า
และ
เอ้ย ฉันน่ะก็เป็นคนที่งบไม่ค่อยสูงนะ ไม่ได้มีงบที่จะจ้างอาจารย์ฝรั่งไปสอนส่งลูกไปเรียนโรงเรียนทางเลือกต่างๆ
หรือ
แต่เห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษ และรู้ดีอยู่แล้วล่ะว่าถ้า ในอนาคตลูกเรายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาจะเสียโอกาสและเสียเปรียบอะไรหลายๆอย่าง ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่ แล้วคุณดูคลิปนี้จนจบนะคะ คุณจะมีแนวทางแบบ ง่ายๆ สามารถนำไปใช้ได้แบบทันทีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไก่ก็เป็นคนหนึ่งที่งบน้อย เงินน้อยนะคะ ไม่ได้มีงบไปจ้างอาจารย์ฝรั่งมาสอน แต่ไก่อยากจะบอกว่าการที่เราสามารถสอนให้ลูกพูดอังกฤษได้ด้วยตนเองอะค่ะ เราจะประหยัดเงินได้ปีหนึ่งเป็นแสนๆเลย ไก่เคยส่งให้น้องมิวสิกนะคะ ไปเรียนกับอาจารย์ฝรั่งใน ช่วง สาม ขวบ ค่าเรียนตกคอร์สหนึ่งเนี่ยประมาณ หมื่นเจ็ดพัน คอร์สหนึ่งเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้งหมด สาม เดือนค่ะ แล้วถ้าคุณลองคิดเป็นปีเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยไก่ต้องเสียเงินเกือบ เจ็ดหมื่น กว่าน้องมิวสิกจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วไก่นะคะสอนน้องมิวสิกมาเป็นระยะเวลา สาม ปีแล้วค่ะ แต่ถ้าไก่ไม่ได้สอนน้องมิวสิกด้วยตนเองเอาเงินไปจ้างให้อาจารย์ฝรั่งสอนนะคะ ไก่ก็จะต้องเสียเงินอีกประมาณ สองแสน กว่าบาทค่ะ น้องมิวสิกถึงจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แต่เนื่องจากว่าไก่เอาเวลาของไก่ไปศึกษาหาความรู้จนกระทั่ง สามารถทำให้น้องมิวสิกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี มันทำให้ไก่เนี่ยประหยัดเงินได้ปีหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบหกหลักเลย และนอกจากคุณจะประหยัดเงินแล้วนะคะ ลูกคุณเนี่ยยังเหมือนกับมีครูสอนภาษาติดตัวอยู่ตลอดเวลา เหมือนมี partner ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถคุยภาษาอังกฤษกับเขาได้ตลอดเวลาค่ะ และคุณสามารถเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่คุณยังตั้งท้องลูกค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไป กดติดตามครูแม่ไก่ทุกๆช่องทางค่ะ Facebook YouTube และก็ TikTok ค่ะ ครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆ และพบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ